ทีมงานน้องๆทุกคนเลยนะครับที่ที่ตลอดเวลาระยะเวลาหกปีนะครับที่พี่มาอยู่สำนักชลประทานที่สิบเจ็ดนะฮะ ถ้าใครเคยอยู่รุ่นแรกนะครับก็จะรู้ว่าความลำบากเป็นยังไงนะฮะเริ่มจากศูนย์นะครับเราค่อยๆสร้างขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองทีละสามนะครับ รุ่นที่เข้ามารุ่นที่สองรุ่นที่สามก็จะสบายขึ้นนะฮะ จะมารุ่นหลังเนี่ยนะครับ จะไม่รู้เลยว่า สำนักชลประทานที่สิบเจ็ดเรานะครับเราเคยลำบากกันยังไงนะฮะเราเคยไปอยู่โกดัง นะครับเราเคยไปอยู่ห้องเก็บของนะครับเราปีหนึ่งเราย้ายที่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับเหมือนคน ไร้ที่อยู่นะฮะแต่ทุกวันนี้ มาถึงทุกวันนี้นะครับ สำนักชลประทานที่สิบเจ็ดถือว่าเติบโตเป็นอย่างมากนะครับดูได้จากอาคารสถานที่ห้องนะครับมีแอร์ทุกห้อง นะครับแอร์นี่เป็นแอร์ใหม่นะครับ เมื่อก่อนแอร์นี่เป็นแอร์ anti bacteria นะฮะเมื่อก่อนนี่บริโภคแบคทีเรีย <laughs> นะครับถ้าใครเคยมารุ่นแรกนี่จะรู้นะครับว่ามันสุดๆจริงๆนะครับแต่ถึงทุกวันนี้โอเคนะครับต้องขอบคุณทุกคนเลยเพราะพี่รักษาการ สามฝ่ายนะครับก็ถือว่า ทีมงานลูกศิษย์เยอะพอสมควรนะฮะ ก็ขอบคุณเลยที่ทำให้พี่นะครับสามารถที่จะมายืนในจุดจุดที่ ท่านผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่เจ็ดเป็นที่ยอมรับนะฮะ ยอมรับยังไงนะครับปีที่แล้ว ได้ให้งานนะครับในส่วนของนโยบายหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะทำป้ายนะครับที่จริงป้ายป้ายก็เกิดจากทีมงาน กลุ่มออกแบบนะครับทีมงานพวกเรานะครับที่ช่วยกันดีไซน์ช่วยกันคิดนะครับจนป้าย สำนักชลประทานที่เจ็ดนะครับสวยไม่เหมือนใคร น้องว่าคิดว่าสวยไหมครับ พี่ว่าในประเทศเนี่ยไม่ป้ายเราเนี่ยสวยที่สุดแล้วนะฮะสำนักชลประทานที่สิบเจ็ดเรานะครับเอาตบมือให้หน่อยครับ ตอนนี้ ถ้าเปรียบการเดินทางนะครับ คิดว่าถ้าเทียบกับสำนักอื่นนี่เรา เราอาจจะ ปีที่แล้วนี่มือใหม่ใช่ไหมพี่ว่าปีนี้เราไม่ใหม่แล้วนะเนาะ จากที่ผ่านมาเราทำงานกบลเสร็จสิบสองโครงการเนาะด้วยความภาคภูมิใจนะและสามารถที่จะไปชี้แจงกบลได้ ถือว่าณวันนี้เราก็ไม่ใช่มือมือใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ว่า ในสิ่งที่ที่เรามีเนี่ยเราอาจจะ อาจจะช้ากว่าสำนักอย่างอย่างบางสำนักอย่างเช่นสำนักชลประทานที่สิบหกอยู่บ้างนะ แต่ก็คิดว่าก็ต้องเป็นพวกเราแล้วล่ะที่ที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการที่เราจะเอาสำนักเพื่อนบ้านนี่เป็นตัวอย่างนะครับเราเราสามารถที่จะ ไปทัดเทียมเขานะครับต่อไป เราอาจจะแซงเขาขึ้นไปอยู่ระดับกรมนะฮะ เนี่ยจริงๆตรงนี้พี่อยากจะขอฝากน้องๆไว้ทุกคนนะครับ ถ้าเปรียบทีมงานนะครับ เราเปรียบทีมงานเหมือนกับรถนะฮะ อะไหล่รถฟันเฟืองทุกชิ้นนะครับ มีความหมายนะครับ ก็เปรียบกับเหมือนทีมงานเราทุกคนนะครับ ทุกคนมีความสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะทำหน้าที่อันไหน ขาดไปสักชิ้นถามว่ารถไปได้ไหมฮะ ไปไม่ได้ถูกไหมครับ ก็แสดงว่าทีมของเรานะครับ ทุกคนมีความสำคัญนะฮะ อีกอันหนึ่งถ้ารถของเรานะครับ อะไหล่บางชิ้นเสียนะครับ อะไหล่บางชิ้นชำรุดนะครับ ถามว่ารถไปได้เร็วไหมครับ ไปไปได้ไม่เร็วถูกไหมครับ รถเสียรถชำรุดรถไปได้เร็วนะครับ เราก็ยิ่งตามเพื่อนไม่ทันนะฮะ กลับไปนะครับ ผมอยากจะฝากพี่ดีกว่านะฮะ พี่ พี่อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ กลับไปนะครับ เราไปดูแลรถของเรานะฮะ ไปดูไปเช็คอะไหล่รถไปตรวจสอบทุกชิ้นนะครับ ถ้าเปรียบก็คือเราไปดูตัวของเรานะครับ ไปพัฒนาตัวของเรานะครับ พัฒนาในเรื่องในให้เรื่องของการยอมรับของผู้บังคับบัญชานะครับนะครับ ผู้บังคับบัญชาไม่จำเป็นต้องเหมือนหมายถึงผมนะครับ จะเป็นผวสนะครับ ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมนะครับ ผู้อำนวยการสำนัก หรือว่าผู้อำนวยการส่วนคนอื่นๆนะครับ ถ้าเรายินดีที่เราสามารถจะช่วยพวกท่านเหล่านั้นได้นะครับ เราสำนักชลประทานที่เจ็ดนะครับ ต้องช่วยนะครับ อันที่สองนะครับ พัฒนาในเรื่องของการยอมรับในหมู่เพื่อนๆนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ให้เพื่อนๆในต่างกลุ่มยอมรับเรานะครับ มีอะไรช่วยเหลือกัน ถ้าเราช่วยเขาเขาก็จะช่วยเราถูกไหมครับนะครับ อันนี้พี่ขอฝากนะครับ อันที่สามก็คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของความเก่งนะฮะ ปีนี้เก่งแล้ว ปีหน้าก็ลองดูว่าน่าจะเก่งให้มากกว่าปีนี้ปีที่แล้วอีกนะครับนะครับ เรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดใจให้กว้างนะครับ พอเราเก่งขึ้นนะครับ ความสำคัญเราก็จะมากขึ้นนะครับนะครับ เราเราอาจจะไปสอบได้เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นอะไรที่เราอยากไปนะครับ ต่อไปเราอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวตรงนี้นะครับ แลกเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ พอเราเก่งขึ้นนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ กับกับตนเองนะครับ กับครอบครัวนะครับ แล้วก็มีอะไรก็คืนให้กับสังคมบ้างนะครับนะครับ สุดท้ายนะครับ พี่ขอฝากทุกคนนะครับ ทีมงานทุกคนเนี่ย เรานะครับ พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันไหมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ ค่ะ เรามีรางวัลพิเศษนะคะ อยู่สี่รางวัลจะมอบเป็นการขอบคุณ สี่ท่านที่เสียสละนะคะ เอ่อ ตัดต่อ วี ที อาร์ ให้กับทุกท่านได้ดูเชิญค่ะ ขอเชิญบนเวทีเลยค่ะ เชิญ เชิญเลยค่ะ ค่ะ เชิญคุณดอยมอบเลยค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งลงนะคะ ค่ะ เราได้เลือกขวัญใจหรือคนที่เราประทับใจแล้วในการทัวร์ครั้งนี้นะคะ ปรากฏว่าคะแนนเท่ากันมีอยู่สองคนนะคะ สองคนคะแนนเท่ากันค่ะนะคะ เอ่อ เอาเป็นว่าพี่วันไม่อ่านดีกว่านะ อ่ะ ขออนุญาตให้น้องคนสวยอ่านชื่อนะคะ ขอสองท่านเชิญบนเวทีนะคะ
ท่านแรกนะคะ บังลีค่ะ
อ่า ตบมือค่ะ
ท่านที่สองนะคะ อับดุลฮาเลมค่ะ
อ่า เชิญเลยค่ะค่ะ เป็นรางวัลที่เพื่อนๆโหวตให้นะคะ พยายามจะนับแล้วนับอีกนะคะ ก็ ก็เท่ากันค่ะ อ่ะ ปีหน้าเลือกใหม่นะคะ ปีหน้าไม่ให้ขึ้นละ อ่า ขอบคุณค่ะ ยังมีรางวัลใหญ่ ตอนนี้ยังแจกอยู่เลยค่ะ รางวัล รางวัลใหญ่นะคะ ที่เราเล่นกิจกรรมกันมา สันทนาการทุกกิจกรรมนะคะ รวมๆแล้วคะแนนสูงสุด มีสูงสุดและรองนะคะ เหมือนนางงามเลยนะคะ ประกาศเลยนะคะ ค่ะ ขอเป็นกลุ่มที่ชนะสูงสุดทำไมเงียบมา มันไม่ได้ประกาศนางงาม ค่ะ มีที่หนึ่งกับรองนะคะ คะแนนสูงสุดก็ยกให้กลุ่มที่สามค่ะ เสียงปรบมือค่ะ เชิญเลยค่ะ ทั้งกลุ่มเลยค่ะ ทั้งกลุ่มเลย อ่า เอ่อที่รางวัลที่ให้นะคะเป็นปากกานะคะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ปากกานี้ถึงเกิดราคาไม่มากนะคะแต่ระดับผู้ว่าท่านรองท่านปลัดจังหวัดนะคะใช้เซ็นอนุมัติโครงการของท่านนะคะหลายพันล้านแล้วนะคะค่ะท่านที่ใช้นะคะก็จะได้เดินตามท่านเหล่านี้ไปนะคะ อ่า เอ่อขอบคุณนะคะค่ะต่อไปนะคะกลุ่มที่หนึ่งเลยค่ะรางวัลเท่าเอ่อคะแนนเท่ากันค่ะกลุ่มที่หนึ่งรับรางวัลค่ะ เหมือนกันค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ เราถือว่าเป็นกิจกรรมสันทนาการร่วมกันนะคะ อ่าขอบคุณค่ะต่อไปกลุ่มที่สองเชิญค่ะ
โอ้ใหญ่โอ้ใหญ่
อ้าวบันทึกภาพ โอ้โห ยึดรางวัลจะคืนดีไหมเนี่ย อ่าขอบคุณค่ะ อ่าขอบคุณค่ะคุณดอยเราจะให้ลงจากเวทีค่ะ เราจะยึดเวทีคืน ยังมีใครไม่ได้รางวัลบ้างคะ ยกมือค่ะ เอายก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 ใครใครไม่ได้รางวัลสามท่านค่ะยกหนึ่งสองสามออกมาเลยค่ะสามคน สามคนออกมาเลยค่ะเอามาเลยค่ะ คนที่ยังไม่ได้รับอันนี้ รับแล้วอันนี้รางวัลพิเศษอันนี้มาคนที่หนึ่งขึ้นมาคนที่หนึ่งเอาไปเลยอ่า อ่าค่ะ รับเลยค่ะ อ่ายังเหลือหนึ่งค่ะที่ระลึกค่ะเชิญเลยค่ะ มันมีสาวสวยท่านหนึ่งอะอยากได้ จะเสียสละไหม
คนนี้จองแล้ว
คนนั้นได้รางวัลพิเศษอยู่แล้วมีสาวสวยโต๊ะหลังอะเสียสละไหม
เสียสละ
อ่ะเชิญค่ะ อ่ะเป็นคนมอบต่อนะคะมาค่ะมารับค่ะมารับค่ะ อ่า อาจารย์ไม่เป็นไรค่ะ เขาบอกว่าเมื่อสักครู่เล่นกันแล้วนะคะดิฉันก็ไม่ทราบว่าเล่นอะไรนะคะอ่าเป็นบัดดี้ล้อเล่นค่ะค่ะยังมีอีกท่านหนึ่งนะคะยังมีความสำคัญในงานคืนนี้นะคะอาหารที่อร่อยอร่อยที่เราทานคืนนี้นะคะท่านเป็นคนคัดสรรเลือกให้เราค่ะเสียงปรบมือให้พี่มาร์ทค่ะ อ่าพี่มาร์ทมีอะไรน้องๆสักนิดไหมอ่าเชิญค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ไปเวทนิดนึงนะพอดีเพิ่งกลับมาจากล่องแก่งที่สตูลเหมือนกัน ที่เมื่อกี้พี่ถามน้องคนนี้นะเออพี่เปิดอกนะ จริงๆคนเราอ่ะองค์กรการทำงานในองค์กรอ่ะถ้าเหนียวแน่นแบบนี้นะมันก็ดีแต่บางองค์กรเนี่ย มันก็แล้วแต่ ทั้งเจ้านายและก็ลูกน้อง ถ้าลูกน้องประพฤติดีเจ้านายดี มันก็พาองค์กรไปรอด นะ ที่พี่เอ่อเหมือนเมื่อกี้ดอยพูดว่าการพัฒนาหลายๆหลายๆจุดสามจุดที่ที่ดอยพูดอ่ะว่าดี เพราะว่าแต่ละสังคมอ่ะมันไม่เหมือนกัน คุณอยู่สำนักสิบเจ็ดพี่อยู่สำนักสิบหก ลักษณะการทำงานอ่ะมันไม่เหมือนกัน เพราะฝั่งนู้นอ่ะอาจจะ เอ่อ พี่ก็เป็นมุสลิมอ่ะนะ แต่พี่สากลหน่อยนึงนะเออเนี่ย คือ